สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนำหลวงปู่ทวดนะคะมาให้รับชมกันค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดของวัดห้วยมงคลนะคะ เป็นพิมพ์พระรอดนะคะ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆเลยค่ะ เป็นพิมพ์พระรอดนะคะ เป็นพระผงว่านมงคลผสมผงเหล็กไหลนะคะพิมพ์พระรอดหลวงปู่ทวดนะคะ วัดห้วยมงคลจัดสร้างปี 2537 ค่ะ แต่บรรจุลงกล่องปี 2553 เนี่ยค่ะ สวยๆ มากๆเลยค่ะเนี่ยนี่ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะนี่เป็นเนื้อว่านนะคะพิธีดีมากเลยค่ะค่ะ สวยมากเลยค่ะ คือที่สำคัญคือผสมเหล็กไหลด้วยค่ะเนี่ยค่ะ คือจัดสร้างตั้งแต่ปี 2537 แล้วบรรจุกรุเอาไว้ แล้วเพิ่งเปิดกรุนะคะเมื่อปี 2553 แล้วบรรจุลงกล่องนี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ นี่สวยจริงๆ เดี๋ยวลองลงกล้องให้ดูนิดนึงนะคะ สวยมาก โอ้ได้แล้วค่ะโอ้สวยจริงค่ะ นี่เลยค่ะ สวยแบบ นี่ค่ะนี่ค่ะ สวยจริงๆค่ะองค์นี้ ผสมมวลสารเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ สวยจริงๆค่ะ สวยมากๆค่ะนี่ค่ะ เป็นเนื้อว่านนะคะ สวยงามจริงๆค่ะงดงามมากๆค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ